สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง nongpo channal เย้เดี๋ยวเราวันนี้จะจะมาเล่น Roblox map บ้านนั่นเอง ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่านะ
เฮ้ยแบบบ้าน เล่นซ่อนแอบใน map บ้านยูฮ
แต่ของเป้อาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ
ู
ต้อง
เอออาจจะช้านิดนึงมันอาจจะหลุดบ้างแต่ว่าก็สามารถกลับเข้ามาใหม่เล่นได้
ใช่ค่ะ ใช่เป้กดรูปบอลนะไม่งั้นจะไม่เจอเพื่อนนะ
เออเออมันมันแบบคนละห้องอ้าวเออยังไม่ได้อัปเกรดอะยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอะ
ค่ะ
ไปอัปเดตในเพซาโตเพซาโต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 เราเล่นไปก่อนนะ
โอ้ ตัวยังเป็นอันนี้อยู่เลย
เออเพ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 ซาโตซาโต
รถอะไรนี่
เพซาโตเพเพ
โอ้โห
อุ๊ยเดี๋ยวนะฉันยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
เขาเป็นไข่หงเลย โอ้สิแล้วดูการอัปเดตเถอะค่ะ
เดี๋ยวนะเสียงวีวอวีวอมาจากไหนเนี่ย
อ๋อรถรถอันนั้นไงดับเพลิงดับเพลิงเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะอ้าวเอาทำไมเสื้อหายอ่ะเฮ้ยเป้ทำไมมันเสื้อหายอ่ะ
พอดีว่า เราก็มีช่อง YouTube ไหน
เนี่ย
เสื้อหาย
เสื้อหายแล้วแต่งเกงโอ้
น่าจะบั๊กก็ได้นะยำยำยำ
เดี๋ยวเราก็จะเอาเสื้อสไตล์แบบนี้เลยแล้วกัน
มีสเตล
อืมใส่แบบนี้ดีไหมนะ
โอ้มันขึ้นมาแล้ว
โอเคใส่เอวลอยหรือเปล่า
ไฮ
เอาเอาเอวลอยไหมอืมลีลาเอาอันนี้แล้วกันนะคะส่วนกระโปรงแบบว่ากางเกงแหละ
เดี๋ยวนะ สวัสดีทุกคน
หืม
เสียงใครอะเสียงย่า
เดี๋ยวก่อนนะ
แป๊บหนึ่งค่ะเราต้องรีบไปแล้วแหละเอ้ยไม่ใช่คนละเกมคนละเกมเกมอะไรอะเอ้ยไม่ใช่จะเล่น Roblox อุ้ยโอ้ยคันมาก
อ๋อมาเอาเสื้อ
ไม่ใช่จะเล่น Craftman ครับผมจะเล่น Roblox ครับเข้าใจไหมโทรศัพท์ เอ ไอ
โอเคเอาเสื้อดำไปให้ยาย
น่าจะกดผิดแล้วเรา เอ้าโอ้ยบ้าจี้ไม่ได้อยากจะเล่นซะหน่อยโอ
ทับจีทั้บจีเอสเวมิทับโก
บ้าจี้ เฮ้ยอย่าร้องสิฉันก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
เวมิทับโก
ตอนนี้ฉันนั่งอัปเดต Roblox ก่อน
เฮ้ยเป้อืมดูสิ
ที่ที่หมอน
ไม่ใช่หมอนเออหมอน
โอ้ no
เออเอาให้มันสวยๆเนาะ
ตีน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 
เราว่าจะเลือกกระโปรงอะไรดีมีเสือก็มี
เอ๊ะ
ลายเสือของพี่หมิวล่ะ
ผลไม้ ผลไม้ก็มา
ผลไม้ก็ไม่มี
ตอนนี้กำลังเข้า Play Store แบบอัปเดต Roblox อยู่เพราะว่าเมื่อกี้อ๋อ
ชอบชอบ skin พี่ปางอะที่ที่อยู่ใน
Roblox
Roblox
เออมันมันสวยดี
ใช่สวย
แต่ฉันก็ถ่ายเหมือนกับเธอนั่นแหละแต่ว่ากำลังจะลงคลิป
โอเคจ้าอย่าลืมไปดูช่องของ อืมคนใน
เอ้ย
ฮะ พี่เป้นะคะทุกคนจำชื่อไม่ค่อยได้ โอ้โหคนนี้บ้านนี้จำชื่อไม่ได้กันหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันเข้าไม่ได้นานจัง
ฮะอะไร
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้นี่หกเหรอเอ๊ะ
เราก็ทักทายใน
อ๋อ เน็ตมันจะหมดวันที่แปดเนี่ย น่าจะใช่
ใช่
เอ๊ะแต่ว่าทำไมมันช้าจังหรือว่าต้องมีอะไรแปลก
นั่นสิ
ๆอืม
นั่นมันลายผึ้งนี่นะอืมสงสัยโดนผึ้งต่อยแน่เลย โอ้ยเจ็บขาจังเลย งั้นเอาเส้นนี้ละกัน
นี่
เส้นนี้ออก
ก็นานแล้วนะเมื่อไหร่จะได้อัปเดต Roblox เนี่ย
โอเค แล้วก็เราจะเลือกทรงผมอะไรดี
อยากเล่น Roblox แต่ว่ามันอัปเดตไม่ได้อะ
เลือกทรงผมที่มันดำๆ
โอเคเราจะเข้าไปที่ Roblox อีกครั้งหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมันทับกันด้วยเหรอ
<laughs> ตลก
เวสเวทับ
เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย
ว้าว
นี่ถ่ายสดๆเลยนะ ถ่ายสดๆบทไม่มี
เดี๋ยวเราก็เอาผมนี้นะ ผมนี้แล้วก็ออกจากเกมหน่อย แล้วมันก็จะเป็นผมอันนี้
ยำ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 ปลาทู
ถ้ายังไม่ได้อัปเดตแล้วเปล่ามันก็เข้าไม่ได้นะ
ไม่เข้า Roblox ไงเพราะว่า มันจะมันจะมีปุ่มให้อัปเกรด
โอเค
พออัปเกรดปุ๊บมันก็จะน่าจะแก้บั๊กหรือเปล่า
เฮ้ยของของหนูเป็นห้าแล้วเลขห้าแล้วเฮ้ยไปเป็นเลขสามอยู่เลยเลขสี่แล้วเปล่า
น่าจะเลขสี่แล้วแหละ เลขสามอยู่เลขสามอยู่
อ๋อเลขสามเลขสาม
เลขสามยี่สิบกว่านี่แหละมันไหนเห็นไหม
บอกว่า
เวอร์ชัน Roblox ของคุณ
อัปเดต
อะไรต้องต้องอัปเดตที่ Play Store
โอ้ แต่แต่บางทีอะ หนูเล่นนะสงสัย Roblox จะกลัวใช่ไหมแล้วแล้วมันอัปเดตใช่ไหมแล้วแล้วแล้วมันแบบ
อืม
มัน
ไม่คือที่เขาอัปเดตอาจจะแก้บั๊กไม่งั้นก็แก้พวก
บักบัก
เพิ่มอะไรมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ของเป้แบบไม่อัปเดตบ่อยนะของเป้อัปเดตบ่อยมากเลยอะ เดี๋ยวทุกคนบอกใจใจ
โอ้แย่แล้วอ่ะพี่ต้องถ่ายใหม่ โอเคทุกคนผมต้องถ่ายใหม่ เพราะว่ามันหนูเหมือนว่ามันจะถ่ายไม่ได้โอเค ต้องยกเลิกการถ่าย
โอ้ no โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วนะแล้วเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้โอ้
อะไรอ่ะ
จำให้ได้ขึ้น ดูตาแต่ละตา อือหือ เยอะมาก
ปูดแล้วมั้งเนี่ย ล้างจาน อุ้ยไม่อยากกินสาลี่ไม่อร่อย
ชุบ เอาตานี้ละกันมีตุ่ม
ไม่อร่อย
เออเอาปากยังไงดี ปากนี้ไหม น่ารักดีนะ แล้วส่วนแว่นตาล่ะจะเอาอะไรดีนะ อืมเอาแว่นตาดีไหมคะเนี่ย อืม มีเม็ดด้วย เอ๊ะมีใครมา ไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย คนฝรั่งชอบเล่นอะไรแปลกๆนะเนี่ย อืมมาไก่อีกละ เป็นอะไร โดดไปกระโดดมาโดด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  อืม แฟนยินได้เหล่านี้ โอ้เป้ฝรั่งมันมันมันมาอีกแล้วอ่ะตะเกีย
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งชอบชอบเล่นอะไรมันเล่นอะไรแปลกๆไงมัน คือมันมาถึงใช่ไหมนี่ให้ดอกไม้ละ
มูเง
ใช่ให้ดอกไม้ละ มันอย่างนั้นแหละ พอพอมันมานะให้ดอกไม้ละ นั่นแหละ นี่แว่นเลยนะ หืมแว่นสกุมากเลย นี่เหมียคืออะไรล่ะ
เดี๋ยวเธอถ่ายใหม่ก่อนเพราะว่า ถ่ายใหม่เราต้องถ่ายใหม่เพราะว่าไอแอปเนี้ย
อะไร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 
มันตั้งค่ามันรู้สึกว่ามันแอปเนี้ย
ยิงปืนเหรอยิงปืนเหรอฮะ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 ยิงปืนเหรอยิงปืนเหรอ
มันจะบล็อกการอัปเดตของ Play Store ครับก็เลยคิดว่า ต้องถ่ายใหม่
อืมใครยิงปืนเนี่ย
เรากลับมาเล่น Roblox
ยิงปืนนี่ยิงยิงคืนเลยนะ อืม มีบอลมาให้ด้วยอะไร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  อะไรตัวเหลี่ยม วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละหยุดได้สักทีฉันมึนหัวโอ้ยมันอะไรเนี่ยจะแต่งตัวไม่ได้แต่งแล้วไม่นะอย่าตามมา จะไม่ได้เล่นวิ่งจับ โอ้ โอเคว้า ตายคาที่เลยดีกว่า เป้มันตามปอมาทำยังไงอะ ไม่ได้แต่งแบบนี้เลย นี่แต่งเป็นผู้ชายดีกว่านี้นะ อ๋อมันตามมาทำไมอ่ะหน้าบึ้งเลยเนี่ย เราว่าตั้งบ้านอยู่อยู่ล็อกอยู่คนเดียวดีกว่ามั้ง เออหรือว่าจะแต่งเสื้อเหมือนนั้นนะนะ อย่าตามมานะตามมาดิ อืมไอเหลี่ยมนี่ตามมาอีกแล้ว แกตามมาทุกสถานการณ์ ใบเดียว โอเคคนเลิกตั้งบ้านแล้วมันก็จะตั้งหรือเปล่า นิ่งไปนิ่งมา เราขอเป็นแบบ มามือหน่อยฟ้าแล้วกัน โอเคสีส้ม ยินดีที่ได้รู้จัก ไอ้นี่เป็นใคร โอ้ฉันก็เอ้บ้า อะไรนักหนาเนี่ยผู้ชายเต็มบ้านเลย ฉันว่าขึ้นไปดูบนบ้านดีกว่า ไม่ต้องทำเสียงเหนือกว่าได้เอาแล้วเคาะประตูทำไม โอเค เราถึงไปที่หลังฟ้าแล้วก็ด่านนี้นะเราก็เคยเล่นมานานแล้วนะคะทุกคนแต่ชอบบ้านนี้มากค่ะมันแบบ มันมีร่มอะไรประมาณนี้ นั่นแหละ นี่คือใคร แอบมาจ้องบ้านฉันอีกแล้ว เป็นอะไรโอ้ no oh no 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 ฉันจะไม่เปิดประตูให้มันเข้ามา ไม่นะ อย่าเข้ามา มันไข่บานมัน เล่นซ่อนแอบก็เป็นแบบนี้ เป้ถ้าเกิดเป้มาเนี่ยเป้แบบ เป็นไง เป็นไงเป็นกัน ไดเรกเตอร์ ว้าว it's in oh เมา oh my god oh อ้า ขึ้นมาได้ไง ผมใส่ใช่ไหม แม่แม่แม่ผมเข้า ให้เขาก็ได้เอาเอาไปไป อย่าร้องไห้ แล้วก็ตัวเหม็นเตะอืมมาตบมือให้ใหม่ ดูชั้นด่านฟ้านี่มันดีจริงๆนายตบมือทำไม โอ้ย ขาทะลุหัว <laughs> ถ้าเกิดมีสระน้ำแล้วก็มีร่มน่าจะดีนะ รอให้เวลามันหมดก่อน แล้วกันไม่งั้นเราจะไม่มีวันตั้งมันอีกเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งเนี่ยเราจะเอาบ้านนี้แหละ แล้วจะส่องไฟฉายทำไม โอ้ยอยากไปขา ที่นี่ก็มีคาเฟ่เหมือนกันนะ จะไปดีไหมเนาะ มีคนแบบนี้ เป้ มีผู้ชายสามคนมาเที่ยวบ้านโอ้ แล้วก็ดูนี่ผู้ชายเต็มบ้านเลยแม่ โอ้อืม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 
Daddy Daddy Daddy
เดดีเดดีเด
Daddy Daddy
ดีเดแล้วจะร้องไหม เอ๊ะโดนเสร็จหรือยังช่วยเล่นไปแล้ว
โอ้ย ตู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 
อืม เดินเข้ามาเดินเข้ามาใส่ใจไม่มวยมันไปแล้วเย่โอ้โห
ไปแล้วก็ดีดีกว่ามายุ่งกับฉัน
ใช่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 ฉันจะรีบไปหลบหลังต้นไม้
เดี๋ยวนะ มีอัปเดตแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้อัปเดตเลยอะ ปรับโมเดลหมูใหม่ น่าจะ ถูกเปลี่ยนเป็นอะไรนะเขาบอกถ้าจำไม่ผิดน่าจะถูกเปลี่ยนเป็นอัลปาก้าแน่นอนเพราะว่า
โอ้ยแอบมันก่อน
เห็นใน
แอบปากกา
เห็นในช่องที่มันเล่น Mini World เขาบอกว่ามันอัปเดตเป็นอัลปาก้าเพราะว่าหมูมันไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นบั๊ก
อืม
อาจจะเพิ่มแค่เฉพาะเวอร์ชันนี้แล้วเวอร์ชันหน้าอาจจะเพิ่มหมูเข้ามา
ไปยัง เย้ ไปแล้วค่ะผู้ชายโอ้โหมันไม่ไป
แต่ว่าพี่ว่าอยากให้ Mini World แก้ไขอะไรนะ texture
แต่มันใส่แมสติว
ของอะไรนะวัวให้ได้ก่อนเพราะว่า Minecraft ได้หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ใส่แมสเหมือนไม่ได้เลยเพราะว่าประเทศไทยมัน
ประเทศไทยโควิด สิบเก้า เยอะมาก
แต่แต่ในเกมเราต้องต้องใส่ด้วยนะ
ในเกมไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าไม่มีเชื้อในเกมจบ
พูดติดเชื้อหน้ายิ้ม เราขอเป็นแบบแมสสีชมพูแล้วก็สวยดี เมียว เมียวเมียวเมียวมีมีหน้ากากฆาตกรไอติมด้วยนะ อย่างเงี้ยมันไม่สวยหรอ ทำงานให้ด้วยโอ้ เหมือนเหมือนเธอเป็นแม่บ้านจังเลยแต่เธอไม่ใช่เธอเป็นผู้ชายธรรมดา โอ้ยอยู่อยู่ริมหน้าต่างอย่างนี้ล่ะ อยู่ริมหน้าต่างเธอเป็นอะไร
เล่น Roblox ไม่ได้ไงปอพี่อ่ะ งั้นปอเล่นไปก่อนนะ เล่นเกมอื่นดีกว่า
โอเคทำความสะอาดบ้านเดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องไปทะเลแล้ว ว้าว เป็นอะไรหรือ
อะไร
มันมีเครื่องเกมได้ดูเครื่องเกมด้วยแล้วกัน
คุณ
ใครมาอีกเนี่ยโอ้ยกำลังทำงานอยู่ดีๆทำงานด้วยน้ำตาเหรอเนี่ย จะร้องไห้ เฮ้ยเจ็บคอมากเลยอะ งั้นขอเงียบสักพักแล้วกัน
ทะเลทะเล ทะเลปอ
อ๋อพูดฝรั่งอีกพูดไม่เป็นอ่ะ ไม่ได้เรียน เอออะไรอ่ะ พูดไม่ทันอ่ะ ฉันจะได้นอนหลับสักที เย้อืม ดูขี้ฝุ่นตรงนี้ขี้ฝุ่นตรงนี้เยอะมากเลย ขี้ฝุ่นบนระเบียงด้วย ฟุบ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 
ต่อไปเชฟบ๊อบบี้ครับ ความอร่อยของเมนูจานนี้มาจาก
อ้า ตะกี้มันเสียงดังจัง แกก็ไปทำงานซะ ครอบครัวหัวน้ำตาลแล้วก็เสื้อเหลือง โอเคเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ต้องไปอาบน้ำซะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอากล่องไปที่เก็บของก่อน คิว
ตะคริว
Thank you รดน้ำรดน้ำ โตไวๆนะ โอ้ยเก็บของก่อน เจ้านั่นมันมาทำไม มาทำไมให้อายบ้านนะ Thank you ดูดหญ้าบรึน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  แล้วแกจะให้มันโตทำไม ไม่รู้สิ เซ โอ้ my god วิ่งสนามเราก็ต้องแต่งสี จึ๊บ สีแดง เป็นสีม่วง สวยอ่ะ เฮ้ยมีฟองขึ้นด้วย อืมแกมาตกบ้านฉันทำไมฉันทำไฟให้อยู่ โอเคเดี๋ยวโดนไฟดูด อะไรอ่ะ เออ เฮ้ยเธอตกอากาศอยู่
อะไรอะปอ
มันตกอากาศอะไรกัน เขาดูดแค่แป๊บนึง เอิมอันนี้กินบาร์บีคิวไหม ไม่กินนะลดความอ้วนอยู่แกก็อ้วนเป็นธรรมดาเนี่ย ทำรู้ให้ด้วย เอาปัจเจ เดี๋ยวฉันจะเอาปัจเจไป ให้รถให้มันล่มก่อน อย่า ชิบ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  เจ็บไข่มันก่อน ก่อนให้มันล่ม น่าโอ้ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้บ้านใหม่แล้วแก เอ้ย เจ็บอืม โอเคนะจ๊ะ เอิมเป็นอะไรเหรอ เจ้าอ้วน เฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วเหรอโอ้โอ้นี่มันเป็นรถอย่างเงี้ย เราสกินนี่มันคือ อืมอะไรอ่ะ อ่านให้หน่อย โอ้โหแต่งงอน
Make me roommate
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ roommate หมายถึง
ไปถึง
ไม่ถึงอะไรไม่รู้อะ
อ้าวรุม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมายถึงคนที่นอนด้วยอะ อะไรไป แล้วแต่ปอนะจะอยู่กับไอ้นี่แล้วแต่นะ
ก็ได้ ตอบว่าอะไรเหรอ yes
อืม
no
ทำโนก็ได้
โอเคได้ไหม
โอเค ตอบอะไรก็ได้ ตอบให้ฝรั่งมันงงแล้วก็บอกว่าเดินหนีไปอะ
โอ
ดันเป็นฝรั่ง คนไทยเล่น Roblox มีเยอะแต่ฝรั่งก็มีเยอะเช่นกัน
อืมจะตอบอย่างนั้นได้ด้วยหรือ
เดี๋ยวนะหมีด้วยหรือนี้
ชิบปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกดไปที่ตัวมันก่อน
ปอก็หนีมันไปดีตอบอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้จะไม่ใช่คนฝรั่งอีกแล้ว อื
พูดได้โหดร้ายมากปอน
ม
ตอนนี้จะไม่แก้คนฝรั่งแล้ว พูดได้โหดร้าย
ไขประตูหน่อย คนบ้าหรือว่าไขประตู อ้า อุ้ยไม่ตาย <laughs> แล้วออกมาทำไมวะเนี่ย ใครนะตรงประตู ตอนนี้เป็นกับข้าวเอออะไรนะที่ ไปอบก่อนฟึบ
ออกอะไรออก
ของแกอยู่ข้างล่างนะ
ออกบ้าน
ชิบอ่า
ออกไปหาบ้านใหม่ปอไปเลยไปไปไป
นี่มันบ้านมันบอ เปลี่ยนบ้านเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไม Roblox อัปเดตไม่ได้
ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน
ใจเย็นแล้วแต่ว่ามันอัปเดตไม่ได้
อย่างนี้นะ ไปกินอาหารได้แล้วไอ้จูบฉันไม่ใช่หมานะอืมลืมลืมลืม มากินข้าวได้แล้วมากินข้าวมากินข้าว
มันว่าเรา เอาใจช่วยอะ
อื ม กินเอ็มอกอิ่ม
กินแอมอวบเอมอะไรฮะ
กินเอง
กินเอ็มอวบเอ็ม
กินข้าวไหม รีบๆมากินข้าวเร็ว ฉันมากินผักดีกว่านะช่วงนี้ลดความอ้วนอยู่ เอาล่ะนะ ตอนนี้เราเล่นเกมมานานแล้วนะไม่เปล่าไม่รู้นะคะ โอ้มันกินแอปเปิ้ลใช่ไหมฉันก็กินผักนะ แกนี่กินแบบ เอาเผาฟักความอ้วนเออกิน
โอ้ยหุ่นดีมากเลยแก ขอหุ่นอ่ะหุ่นยนต์สิ
โอเคกินแล้วไปล้างจานดีกว่า ทำไมเก็บจานไม่ได้ ไอ อะไรอะพี่อะไรอะ เค็มอะไร เค็มปิ้งเหรอ
อะไรเนี่ยคลิปคลิปอะไรเนี่ย ก็ดู อี พี หนึ่งนะ อี พี สองไม่ อะไรอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ออกบ้านไปไหนเลย แต่ทีนี้เราจะไปดูทะเลกันนะคะ เพราะว่า ทะเลน่าจะสวยน่าดู อือหือ ยิงแจมได้ขี่ม้าไปแล้วกัน โอ้ยเดี๋ยว ทำไมไปไม่ได้ โอ้ โอ้ อ่าฮะ ออกบ้านไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกดเดี๋ยวค่อยกด โอเคถ่ายคลิปต่อไหมต่อ
ต่อไปแล้ว
<laughs>
นานมากเลยเนี่ย เห็นไม่ได้ซ่อนแอบก็ไม่เป็นไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่พี่บี้เหรอ ชึบเร็วๆโอ้ ลงไปนี่อะไรโอ้โหเหมือนเป็นเกาะ เกาะติดเกาะยังไงไม่รู้เป็น ที่ติดเกาะ ต้องไป อันนี้เป็นที่สร้างบ้านสำหรับคนพิเศษนะ เอิมตรงนี้เป็นของคนที่มีเหรียญ Robux แต่เรายังไม่มีเลยเนาะอนาคตต่อไปเราจะมีเหรียญ เป็นกี่บาท อือหือช่วงนี้ร้อนมาก ต้องเอาดับก่อนดับก่อน เฮ้ยในกล่องมีอะไรมั่งเนี่ย โอ้มีแซนด์วิชแล้วก็ น้ำโค้กโอเคเพียงหิวเพียงหิว อืมหวังว่าเจ้านั่นจะไม่ตามมานะ ให้เห็นลูกแปลกๆ <sighs> เหนื่อยเหรอ โอ้มีขนมปังเปล่าๆด้วย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยมาจากคาเฟ่ อืม แล้วจากการกินน้ำสีชมพู
เสียงอะไรอ่ะ
หืม
ย่าเรียก ย่าเรียกปอไม่ไป
หืม
ย่าเรียกปอไม่ไป
โอ๊ยโอ๊ยบ้านทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
มีคนบุกบ้าน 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 งานช้างแล้วพอ
มาแล้วมาแล้ว ยังมีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะ มีอะไรให้ช่วยไหม ไปเป็นนางแบบ หืม ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยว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 กล้องไปไหนกล้องไปไหนอะกล้องไปไหน เอาเอากล้องหายกล้องหาย เดี๋ยวไม่กอดกล้องหายไปไหน เอาอยู่เนี่ยเอาไป
บายบาย ถ่ายนานแล้วเนี่ย อุ๊ย หืม กล้องมันกลับไปกลับมานะ ปรับกล้องดีๆนะปอทีหลังอะ
โอ้
ท้องร้องซะแล้ว
yeah
ไปกินข้าวเลยไป เอ้า สลักจิต
Oh yeah. Oh yeah.
เนี่ยมันไม่ได้อ่ะปิด ลายตรงนี้มาไม่ได้อ่ะ อืม โอเค อืม โอเค งั้นไปก่อนนะ
ใช่
บ๊ายบาย